สนับสนุนโดย นีเวียคูคิกแห้งสบาย 3 เท่าจากนีเวีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 ถึง 10 โมงวันนี้ก็อยู่กับแพรและอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อคืน
วันนี้ เป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าเมื่อคืนแอบนอนดึกนิดนึงเพราะว่าดู
ครับ
การประกวด
ประกวด จ้ะ
Miss World
อือฮึ
ก็เป็นที่น่ายินดีของคนไทยหลายๆคนนะคะที่
ครับ
น้องเมย่าก็ได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายก็คือเธอเข้าเป็นคนที่ 11
จ้ะ
นะคะก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันทีแรกก็ไม่เข้าจะปิดทีวีแล้วปรากฏว่าได้ Fast Track
จ้ะ
ก็ได้เข้าไปเป็นคนที่ 11 แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากเหมือนกันนะคะทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะก็เป็นสาวไทยที่สวยแล้วก็เก่งมากความสามารถนะคะก็ยังไงต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเธอนั้นได้เป็นตัวแทน จากสาวงามตั้งหลายคนนะคะก็เป็นตัวแทน1ใน4คนที่ร้องเพลงในโชว์สุดท้าย
ครับ จ้ะ
คนไทยก็ภาคภูมิใจกัน
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณฮะที่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศความจริงก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสุภาพสตรี
ค่ะ
ที่ช่างชื่อเสียงหรือว่าทำให้คนไทยมีรอยยิ้มมีความสุขเนี่ยก็แต่ทั้งเรื่องของวงการกีฬา
ค่ะ
นะหลายประเภทนะอย่างที่เราทราบกันนะน้องรัชนกปีที่แล้วก็คว้าแชมป์โลก
โอ้ ใช่ค่ะ
นะครับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยอันนี้ก็ต่อเนื่องยาวนานและนี่เป็นอีกหนึ่งสุภาพสตรีที่สร้างคุณงามความดีในเรื่องของความสวยๆงามๆ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอบคุณนะที่สร้าง
ชื่นชมเนาะ
ความสุขให้กับคนไทย
ค่ะชื่นชมเธอเก่งมากนะคะก็ยินดีด้วยละกันอ่ะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้ค่ะอาจารย์เราก็จะไปบริจาคเลือดกันแล้ว
จ้ะ ครับก็ศุกร์ที่19นี้นะครับตั้งนาฬิกาไม่ใช่ตั้งปลุกนะฮะหมายถึงว่าเราจะไปเจอกันนะที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยศุกร์ที่19ธันวาคมตั้งแต่เวลา9นาฬิกา
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืมเช้าเลย
นะครับ ไปร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วนะก็ไปเจอกันที่นู่นหรือถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถที่จะโทรเข้ามา ลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลข 0851293697 นะครับ
ค่ะ 0851293697 นะคะตอนนี้ก็ยังโทรมาลงทะเบียนกันได้อยู่
ครับ
เมื่อเช้าอาจารย์โทรหาแฟนๆรายการด้วย
จ้ะ ก็เมื่อเช้าก็โทรไปสอบถามนะครับให้ดูแลสุขภาพกันก็สุ่มโทรนะฮะแล้วก็
ค่ะ
confirm กันก็เจอหลายสายก็ดีใจที่ได้พูดคุย
<chuckles> ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ในส่วนของหลวงพ่อโสธรที่เห็นเนี่ยเราจะมอบให้สำหรับท่านที่ลงทะเบียน40ท่านแรกนะครับแต่ว่าถ้าใครลงทะเบียนไม่ทันมีความประสงค์อยากบริจาคโลหิตผมไม่ได้จำกัดจำนวนนะ
ค่ะ ค่ะ
รับไม่อั้นนะครับเพราะว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้เนี่ยทางสภากาชาดมีความจำเป็นที่จะต้องสำรองโลหิตเป็นจำนวนมากฉะนั้นก็ใครสุขภาพแข็งแรงและอยากจะบริจาคโลหิตร่วมกันเชิญนะฮะทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าเป็นการแก้เคล็ดได้ด้วย
ก็ในส่วนหนึ่งการทำให้เลือด
อืม
ออกอย่างสมเหตุสมผล นะครับเลือดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดจะให้ทำให้เราแคล้วคลาดเคยได้มีการพูดคุยนอกจากทางด้านโหราศาสตร์แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีการพูดคุยกับกลุ่มคนที่เขาบริจาคโลหิตกันเป็นประจำเขาก็มีความเชื่อว่าจะทำให้เขาเนี่ยผ่านพ้นปัญหาอุปสรรครวมถึงอันตรายต่างๆในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งบางคนเกือบจะประสบ
อืม ค่ะ
อุบัติเหตุ แต่ก็จะมีเหตุให้แคล้วคลาดอย่างปาฏิหาริย์นะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งแต่มุมที่สำคัญที่สุดเลยคือการบริจาคเลือดเนื้อของเราเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผมว่าแค่นี้อานิสงส์ก็มากมายเหลือคณานับอยู่แล้วนะครับนอกจากเหมือนกับเป็นการตรวจเช็คร่างกายในเบื้องต้นเพราะว่าเลือดที่เราบริจาคไปนั้นถ้ามีความผิดปกติทางสภากาชาดก็จะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ เราก็จะทราบ
แจ้งให้เราทราบ
อืมอันนี้ดีมากเลยนะคะก็ไม่ต้องไปคอยตรวจเลือดที่โรงพยาบาลยังไงก็ถือว่า
ครับ
win-win เนาะ
จ้ะ
นะคะเขาได้ด้วยเราได้ด้วยนะคะก็เป็น กิจกรรมที่ดีมากๆน่าสนใจก็เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เข้าเรื่องของเรานะคะเดี๋ยวแจ้งช่องทางกันก่อนนิดนึงวันนี้เราจะมีการพูดคุยสายสดเช่นเคยนะคะก็สามารถโทรมาลงทะเบียนกันก่อนได้ที่ 02-496-0493 หรือว่า 02-496-0494 นะคะหรือจะส่งข้อความมาทาง SMS ก็ได้นะคะพิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดข้อความที่ต้องการจะถามส่งมาที่ 422-1606 ค่ะ
จ้ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์พรพจน์พร้อมแล้วนะคะเราจะไปเริ่มพยากรณ์ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีประจำวันนี้กันเลยค่ะ
ครับวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2557 จันทรคติการแรม 9 ค่ำเดือน 1 ปีมะเมีย หรดีหรือตะวันตกเฉียงใต้คือทิศที่เป็นสิริมงคลส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับ อีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือและทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์คือทิศเหนือหรือว่าทิศอุดรนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์วันนี้เรื่องงานเน้นในเรื่องของการควบคุมอารมณ์วุฒิภาวะนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะ เจอปัญหากับคนรอบข้างหรือมิเช่นนั้น จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรได้ส่วนเงินทองการลงทุนก็เช่นเดียวกันวันนี้ติดขัดมีหลายปัจจัยที่ไม่แน่นอนแต่เรื่องของหัวใจทายดีครับโดยเฉพาะคนที่พยายามมานานวันนี้หายเหนื่อยจะได้รับโอกาส
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานสีเทาส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเลือดหมู
ต่อไปชาวราศีกุมค่ะ
13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมวันนี้เรื่องงานอย่าตรงเถนตรงมากจนเกินไปบางครั้งมันก็ทำให้งานล่าช้าติดขัดสะดุดฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องรู้จักซิกแซกหรือว่าทำอะไรแบบลับๆเพื่อให้งานสำเร็จนะครับส่วนเงินทองก็มีโอกาสได้วางแผนพูดคุยขยับขยายในเรื่องของพวกเคหสถานหรือแม้กระทั่งยวดยานพาหนะ ความรักหัวใจสำรวจตัวเองก่อนนะครับโดยเฉพาะคนที่คิดอยากจะมีคู่
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เสริมเสน่ห์อย่างที่ผมเรียนนะวันนี้จะเข้าหาใครดูแลตัวเองให้ดีกับสีเหลืองส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบลอนด์ทอง
ต่อไปชาวราศีมีนค่ะ
14 มีนาคมถึง 12 เมษายนวันนี้งานทายดีนะครับโดยเฉพาะคนทำธุรกิจมีแผนเพิ่มทุนนะครับขยับขยายเปิดสาขาโดยเฉพาะการติดต่อพบปะ ทำธุรกรรมร่วมกับสตรีเพศวันนี้ดีนะครับ สอดคล้องกันวันนี้งานมีโอกาสขยับขยายเงินทองสภาพคล่องดีมีหลักฐานความมั่นคงแต่หัวใจระวัง อย่าไปแย่งรักของใครนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นหรือไม่ก็ตาม
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เสริมให้มีความหนักแน่นกับสีขาว ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว
ต่อไปชาวราศีเมษค่ะ
13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมวันนี้เรื่องงานต้องมีความวิริยะอุตสาหะให้มากเป็นพิเศษนะครับงานจึงจะสำเร็จแต่ด้านดีวันนี้เขาบอกว่าถูกกดก็ไม่ยุบแบกรับความกดดันได้ เงินทองรวมถึงการลงทุนแนวโน้มก็ดีและที่สำคัญครับวันนี้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ท้าทายกับความรู้ความสามารถหัวใจวันนี้ฝากนิดเดียวอย่ารีบ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วิริยะอุตสาหะมากเป็นพิเศษงานจึงจะสำเร็จกับสีกรมท่าส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีขาว
ต่อไปชาวราศีพฤษภค่ะ
14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนวันนี้งานทายดีนะครับคนทำงานเองก็มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับมากขึ้นหรือได้รับมอบหมายให้ดูแลงานที่มีค่างานหรือว่ามีคุณค่าขึ้นกว่าเก่าคนทำธุรกิจเองก็มีโอกาสที่จะได้รับดีลเงื่อนไขการจ้างที่น่าพอใจแต่เงินทองและการลงทุนวันนี้อย่าเปรียบเทียบ พอเพียง มองใครและทุกข์วันนี้ขอให้มองข้ามหัวใจวันนี้หากมีปัญหาให้เข้าหาผู้ใหญ่
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
หาคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตสีเหลืองเข้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์ทอง
ต่อไปชาวราศีเมถุนค่ะ
14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมวันนี้อย่าเห็นว่าเล็กน้อยอย่าเห็นแก่เล็กน้อย ผมพูดถึงเรื่องของงานนะครับโดยเฉพาะคนทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน ถ้าทำงานประจำวันนี้ก็ฝากเน้นๆในเรื่องของบริวาร ส่วนเงินทองให้อาศัยดวงคนอื่น อยู่เบื้องหลังทำธุรกรรมผ่านคนรอบข้างหรือต้องการเจรจาต่อรองให้หาคนกลางความรักหัวใจวันนี้ก็ต้องหนักแน่นระวังตัดสินใจผิดพลาด
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เสริมบริวารคนรอบข้างนะวันนี้โดยเฉพาะในเรื่องของงานสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ต่อไปชาวราศีกรกฎค่ะ
15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมวันนี้คนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาสักระยะอดทนต่อนะครับ สถานการณ์หรือว่าเรื่องราวเนี่ยมีโอกาสที่จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น เงินทองรวมถึงการลงทุนก็เช่นเดียวกันวันนี้ความมีวินัยสำคัญและจุดเด่นสำหรับวันนี้ก็คือมีโอกาสริเริ่มสิ่งใหม่ๆแต่ฝากในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง สุดท้ายงานรักษามาตรฐานได้ครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เน้นเรื่องของชีวิตอดทนต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเสริมให้มีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานกับสีส้ม ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว
ต่อไปชาวราศีสิงค์ค่ะ
17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนวันนี้งานไม่ค่อยจะดีนะครับและเป็นลักษณะปัญหาที่เราไม่สามารถจะเข้าไปแก้ไขควบคุมได้อาจจะเป็นลักษณะปัญหาเชิงนโยบายนะครับเรื่องโครงสร้างหรือแม้กระทั่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนวันนี้ตัดสินใจอะไรให้มองภาพใหญ่ ไม่มีอะไรดีทั้ง 100% แต่เรื่องของหัวใจทายดีครับแม้โสดก็จะมีคนช่วยลุ้น
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ก็คงต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับเสริมให้มีที่พึ่งพามีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูกับสีน้ำตาลส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลืองเข้ม
ต่อไปชาวราศีกันค่ะ
17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม วันนี้ต้องบอกว่าไม่มีฟลุกนะฮะในเรื่องของงานแม้สิ่งที่เคยทำดีเคยทำได้วันนี้สถานการณ์หรือว่าเงื่อนไขอาจจะเปลี่ยนแปลงฉะนั้นวันนี้ในแง่ของแผนสำรองเผื่อไว้บ้างก็ดีนะครับ แต่เงินทองยังคงตัดสินใจได้ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงผมถือว่าบริหารสภาพคล่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจเน้นไปที่คนมีคู่วันนี้เหนื่อยฮะคนรักเอาแต่ใจ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะครับสีส้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว
ต่อไปชาวราศีตุลค่ะ
17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน วันนี้เรื่องงานมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับหรือว่ามีผลผูกพันกับในเรื่องของพวกตัวบทกฎหมายนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพวกกฎระเบียบข้อบังคับฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้ให้หาตัวช่วยนะครับ ส่วนเงินทองอย่าหน้าใหญ่ ถ้าช่วยเหลือใครแล้วตัวเองลำบากก็ไม่จำเป็น ความรักหัวใจวันนี้ห่างไกลนะจากคำว่ารักแม้มีคู่ก็เหมือนจะห่าง
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เสริมภาพใหญ่ให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับสีชมพูครับ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์ทอง
ต่อไปชาวราศีพิจิกค่ะ
16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ชีวิตไม่ง่ายนะครับ เรื่องหัวใจเหนื่อยกับภารกิจ หรือเป็นกิจธุระภายในครอบครัว วันนี้คนรักอาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ ส่วนเงินทองและการลงทุนก็อึดอัด วันนี้คิดได้ครับ แต่ขยับไม่ได้ งานวันนี้ผิดถูกอยู่ห่างกันนิดเดียว
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
หนักแน่นหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องของงานระวังทำในสิ่งที่ผิด สีควันบุหรี่ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
สุดท้ายแล้วราศีธนูค่ะ
16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนะครับ วันนี้เหมาะสำหรับการอยู่กับตัวเอง อาจจะค้นหาตัวเอง ดูว่าเราเหมาะกับสิ่งไหน งานอะไรที่ใช่ ส่วนหัวใจความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถึงจะมีปัญหาก็ปรับได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังวันนี้มี 2 เรื่องคือ 1 สุขภาพ 2 วันนี้จ่ายทั้งจรทั้งประจำผมหมายถึงเรื่องเงิน
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
สุขภาพมาก่อนนะครับ ก่อนจะไปสู้รบปรบมือสีเทา ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเลือดหมู
ค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันนี้ของทั้ง 12 ราศีนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ใน Facebook Fanpage ของเรานะคะ ชื่อว่า Miracle Channel TV นั่นเองค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมที่ต้องการจะพูดคุยสายสดกันในช่วงหน้าโทรมาลงทะเบียนกันก่อนที่ 02 496 0493 หรือว่า 02 496 0494 นะคะ หรือจะส่งข้อความมาทาง SMS ก็ได้ค่ะ พิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดข้อความที่ต้องการจะถามส่งมาที่ 422 1606 เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่ค่ะ
จ้ะ